คลิปนี้นะครับจะมา พูดเรื่องออกซิเจนเซนเซอร์นะครับออกซิเจนเซนเซอร์ มันมีไฟรูปเครื่องโชว์นะครับไฟรูปเครื่องโชว์ แล้วก็ มีไฟรูปเครื่องโชว์แล้วก็ผมมีเครื่องสแกนนะครับ โอ บี ดี นะครับ ก็โค้ช เกี่ยวกับ ไฟรูปเครื่องโชว์บอกว่า เกี่ยวกับออกซิเจนเซนเซอร์นะครับบางครั้ง ก็บอกว่า catalytic นะครับก็คือเกี่ยวกับแบงค์หนึ่งแบงค์สองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แปลด้วย Google ก็เกี่ยวกับ ท่อ catalytic หรือไม่ก็ออกซิเจนเซนเซอร์นี่แหละครับ ทั้ง cat ตันบ้างออกซิเจนเซนเซอร์เสียบ้าง ลองล้างดูแล้วนะครับล้างดูแล้ว ใส่กลับ ลบโค้ดใส่ใส่กลับแล้วก็ลบโค้ดก็หายนะครับแต่ว่าขับไปสักระยะหนึ่ง วันสองวัน กลับมาโชว์อีกนะครับ สรุปแล้วล้าง มันไม่หายนะครับแสดงว่าอายุการใช้งานนะครับรถใช้งานมาประมาณสิบสองปีนะครับ ก็ลองล้างล้างแล้วล้างอีกนะครับ มันก็ไม่หายนะครับ ใส่กลับมันก็ได้แค่วันสองวันมันก็กลับมาโชว์อีก สรุปแล้วมันเสียนะครับ ออกซิเจนเซนเซอร์มันจะมีสองตัวนะครับตัวบนกับตัวล่าง เนี่ยผมสั่งออกซิเจนเซนเซอร์ตัว ตัวบนมานะครับเอามาใส่นะครับ ขับได้ สามสี่ วันแล้วยังไม่กลับมาโชว์อีกนะครับเนี่ย ไฟรูปเครื่อง สรุปแล้วว่ามันคือ ออกซิเจนเซนเซอร์ตัวตัวที่ตัวที่อยู่ด้านบนนะครับ เปลี่ยนแล้ว ไฟรูปเครื่องโชว์ก็หายนะครับ รถผมนะครับอายุการใช้งานสิบสองปี catalytic ตันด้วยนะครับเพราะว่ารถติดแก๊สนะครับ cat ตันนะครับ ผมลองทะลวง เอา cat ออกนะครับ ตันจริงๆนะครับแบบ รังผึ้งที่เป็น cat อ่ะ มัน มันตันไปหมดเลยนะครับมันมันผุมันก่อนแล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าขืนใช้ต่อไปนะครับ มันระบายเสียไม่ดีนะครับมันเกิดความร้อนสะสมนะครับ ยิ่งรถติดแก๊สด้วยนะครับอันตรายนะครับ ไฟรูป เครื่องก็โชว์นะครับ ถ้ารถติดแก๊สนะครับถ้าแคทมันตันนะครับ ความร้อนมันจะสะสมอยู่บริเวณท่อไอเสียนะครับ เกิดความร้อนสูงนะครับอันตรายนะครับ ผมเอาแคทออกแล้วมันก็โล่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนออกซิเจนเซนเซอร์ตัวที่อยู่ด้านบนนะครับ ตอนแรกผมสั่งมาทั้งสองตัวเลยนะครับตัวบนกับตัวล่างแต่ตัวบนมาถึงก่อนนะครับ มาถึงก่อนผมสั่งในราคามือสองนะครับ ของแท้มือสอง มีสลัก ยี่ห้อเดนโซ่ไว้นะครับ ของแท้นะนะครับ เอามาเปลี่ยนดู ราคา สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ ห้าร้อย ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ บางร้านก็ขายพันหนึ่งนะครับ ขนาดมือสองนะครับ ผมสั่งในบางร้านเนี่ยเขาขาย ห้าร้อย บาทนะครับ เอามาเปลี่ยนแล้วปรากฏว่าหาย แล้วก็ไฟรูปเครื่องไม่กลับมาโชว์อีกนะครับ มา แชร์ให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับไฟรูปเครื่องแล้วก็เช็คโค้ดแล้วเกี่ยวกับออกซิเจนเซ็นเซอร์นะครับ พวก cat ตันอะไรต่างๆนะครับ บางที cat ตันก็ด้วยนะครับออกซิเจนเซ็นเซอร์เสีย ด้วยนะครับ มันจะทำให้ไฟรูปเครื่องโชว์มีผลต่ออัตราการสิ้นเปลือง น้ำมันนะครับ มีมีผลต่ออัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันน้ำมันนะครับ เพราะว่าออกซิเจนเซ็นเซอร์ ตรวจจับ ไอเสียแล้วก็ประมวลผล แล้วก็สั่งจ่ายน้ำมันนะครับ เท่าที่รู้นะครับ มันเป็นมีผลต่อการสั่งจ่ายน้ำมันนะครับ สั่งมีผลต่อการสั่งจ่าย น้ำมันนะครับ ถ้าเรา ใช้แก๊สมันก็มีผลต่อ การสั่งจ่ายเชื้อเพลิงนะครับทำให้รถเปลืองน้ำมันกว่า เดิมนะครับ ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่มันมีผลนะครับ